ตัวเส้นเขาเหนียวนุ่มมากทุกคน
มาทุกคนเดี๋ยวนี้เรามาทำวุ้นเส้นอบหม้อดินชอช้างกัน บอกเลยนะว่าอันเนี้ยผมสั่งมากินหลายรอบแล้วอร่อยมาก และตัวขั้นตอนการทำของเขาเนี่ยก็ง่ายด้วยนะ แค่เราฉีกซองแล้วก็เติมน้ำตามที่ซองเขาบอกไว้ ใส่ตัวซอสใส่ตัวเส้นแล้วก็อบแค่นี้เลย อบตัวเส้นเนี่ยประมาณ สอง นาทีนะ พอเราใส่กุ้งลงไปเนี่ยก็อบเพิ่มอีกแค่ สาม นาทีเท่านั้นเอง แค่นี้เราก็ได้ตัววุ้นเส้นอบหม้อดินอร่อยๆมาแล้ว แล้วบอกเลยนะว่าวุ้นเส้นอบหม้อดินของชอช้างเนี่ยคือเขาเด่นเรื่องเส้นมาก เพราะตัวเส้นเนี่ยเขามีความเหนียวนุ่มมากๆเลยนะ ใครที่ชอบตัวเส้นที่มีความเหนียวนุ่มแล้วก็หนึบเนี่ยต้องถูกใจแน่นอน
โอ้ แล้วคือตัวเส้นเหนียวนุ่มมาก ตัวเส้นเขาเหนียวนุ่มมากทุกคน อร่อยมาก แล้วคือตัวเส้นกับตัวซอสเขาเข้ากันมากอะตัวเส้นเนี่ยเหนียวนุ่มนะ ตัวซอสเนี่ยเข้มข้น อร่อยมาก กุ้งแบบทั้งตัวเลย ทำง่ายนะทุกคน ครบรสแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย ยิ่งตัวเส้นกับตัวซอสเขานะคือโคตรดีอะใครอยากลองนะนี่วุ้นเส้นอบหม้อดินชอช้างเนี่ยเขามีแบบตัวที่เป็นเจด้วยนะ ก็คือใครที่กินเจอยู่เนี่ยกินได้อร่อยมาก